หลวงปู่เทศ เทศรังสี มนุษย์สมบัติล้ำค่าอย่าให้เปล่าประโยชน์ เป็นที่น่าเสียดายผู้ที่ได้มนุษย์สมบัติอันล้ำค่าแต่หาได้ทำให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรไม่เพราะเกิดในถิ่นอันไม่สมควร แต่บุคคลที่น่าสงสารมากกว่านั้นคือ ผู้ที่เกิดมาแล้วได้รับความสมบูรณ์พูนสุขพร้อมด้วยประการทั้งปวงตลอดถึงการศึกษาแล้วประมาทจมอยู่ในความสุขนั้นๆอันหาสาระมิได้ นอนให้กาลเวลาเขมือบอายุชีวิตให้สิ้นไปโดยไร้ประโยชน์ก็ยังมีเป็นอันมาก เราเกิดมาในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ย่อมมีสิทธิเสรีอยู่ได้โดยชอบ แต่ทุกๆคนจะมีอยู่ในเพศภูมิ และฐานะมีจนใดๆก็ตาม โลกธรรมย่อมครอบงำถึงด้วยกันทั้งนั้น เว้นแต่เราจะรับเอาโลกธรรมนั้น มาไว้เป็นเจ้าแห่งหัวใจของเราหรือไม่เท่านั้นเอง เราใช้โลกธรรมให้เป็นประโยชน์ก็ดีเหมือนกัน การทำความดีย่อมทำได้ทุกๆเมื่อ ไม่เลือกกาลเวลาและสถานที่ การทำชั่วก็เช่นเดียวกันแต่การทำชั่วให้เกิดอัปมงคล การทำความดีให้เกิดสิริมงคล พระโพธิญาณเถระ ชาสุภัทโท หลวงพ่อชา การปล่อยวาง โยม ไม้อันที่อาตมาถืออยู่นี่นะมันสั้นหรือว่ามันยาว โยม ไม้อันนี้ธรรมชาติแท้ๆของมันมีแค่นี้เท่านั้น มันไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาว โยม ความต้องการที่จะให้ไม้นี้มันสั้นเข้าหรือยาวออกนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรายอมตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ ยอมที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดที่นั่น โยม อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้อันดับแรกเราต้องเตรียมดินให้ดีขุดหลุมกว้างเมตร ลึกเมตร คลุกดินด้วยปุ๋ยคอกอย่างดีแล้วจึงปลูกต้นไม้ลงไป เมื่อปลูกแล้วเราต้องคอยดูแลโดยหมั่นรดน้ำพรวนดิน ดายหญ้า และล้อมรั้วกันอันตรายให้ หน้าที่ของเรามีเพียงแค่นี้ ทำให้ครบทำให้ดีที่สุด ส่วนผลที่ต้นไม้จะให้นั้นบางชนิด1 ปีให้ผล บางชนิด3 ปี5 ปี10 ปี นั่นเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของต้นไม้เขาเอง เธอจงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอ จะกลายเป็นความประพฤติของเธอ เธอจงระวังความประพฤติของเธอเพราะความประพฤติของเธอจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอ เพราะความเคยชินของเธอ จะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอเพราะอุปนิสัยของเธอ จะกำหนดชะตากรรมของเธอชั่วชีวิต เมื่อเราเกิดมาแล้วโยม ก็คือเราตายแล้วนั่นเอง ความแก่กับความตาย มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเหมือนกับต้นไม้ อันหนึ่งโคนอันหนึ่งปลาย เมื่อมีโคนมันก็มีปลาย เมื่อมีปลายมันก็มีโคน ไม่มีโคนปลายก็ไม่มี มีปลายก็ต้องมีโคน มีแต่ปลายโคนไม่มีก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น กลัวอะไร กลัวตาย ความตายมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเราเองจะหนีพ้นมันได้ไหมไม่พ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในที่มืดหรือในที่แจ้งก็ตายทั้งนั้น หนีไม่พ้นเลย จะกลัวหรือไม่กลัวก็ไม่มีทางพ้น เมื่อเรารู้อย่างนี้ ความกลัวไม่รู้หายไปไหนเลยหยุดกลัว เหมือนกับที่เราออกจากที่มืดสู่ที่สว่างนั่นแหละ ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยึดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย การจะละความชั่วไม่กระทำผิดมันยาก การทำบุญโจรมันก็ทำได้ มันเป็นปลายเหตุ การไม่กระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นน่ะเป็นต้นเหตุ ฟังธรรมศึกษาธรรมในคัมภีร์แล้วไม่นำมาปฏิบัติ ก็เหมือนกับถือผลไม้ไว้เท่านั้น ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ริมรส ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร